สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากสำหรับใครก็ตามที่สนใจเรื่องการพัฒนาชุมชนนะครับ คือถ้าเราอยากจะพัฒนาชุมชนให้มันดีขึ้นจริงๆอะนะครับ มันก็หนีไม่พ้นที่เราต้องเข้าใจชุมชนนั้นๆ แบบลึกซึ้งจริง ๆ ก่อน ซึ่งหัวใจสำคัญเลยเนี่ยก็คือข้อมูล
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาดูกันจากเอกสารที่เรามีว่าข้อมูลแบบไหนกันแน่ที่จำเป็น แล้วก็เราจะไปหาข้อมูลพวกนั้นมาได้ยังไงบ้าง เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางโครงการพัฒนาชุมชนเนี่ยดูดีมากเลยนะ แต่พอทำไปแล้วผลลัพธ์มันไม่เป็นอย่างที่คิด
อืม
เอกสารที่เราดูกันวันนี้ ชี้ว่าเรื่องข้อมูลนี่แหละ อาจจะเป็นสาเหตุหลักเลยทั้งเรื่องความครบถ้วนความถูกต้อง
ใช่เลยค่ะ
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันครับว่าข้อมูลอะไรที่สำคัญจริง ๆ แล้วต้องเก็บยังไงให้มัน work ที่สุด เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อมูลที่ว่าสำคัญมากๆสำหรับการทำความเข้าใจชุมชนเนี่ยมันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างครับ ดูมันกว้างมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ กว้างมากจริงๆ คือการจะพัฒนาชุมชนให้มันตรงจุดเนี่ย เราต้องมองให้รอบด้านมากๆเลยนะคะ เพื่อจะหาให้เจอว่าจริง ๆ แล้วชุมชนเขามีพลังหรือศักยภาพอะไรซ่อนอยู่บ้าง ข้อมูลมันเลยต้องครอบคลุมหลายมิติมากๆลองนึกภาพตามนะคะ อย่างแรกเลยก็เรื่องคน เรื่องชีวิตความเป็นอยู่เขาอะค่ะ พวกข้อมูลประชากร ครัวเรือนมีกี่หลังคาเรือนรายรับรายจ่ายหนี้สินมีไหมอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ครับครับ
ข้อมูลพวกนี้มันช่วยให้เราเห็นภาพเศรษฐกิจในระดับครัวเรือน หรืออาจจะเห็นที่มาของปัญหาบางอย่าง เช่น ความยากจนหรือเรื่องรายได้ค่ะ
เข้าใจครับ และมีด้านอื่นอีกไหมครับ นอกจากเรื่องเศรษฐกิจครัวเรือน
มีค่ะ มีอีกเยอะเลย ต่อมาก็เป็นเรื่องพวกโครงสร้างทางสังคม วัฒนธรรม ประเพณีความเชื่อ ศาสนา ระบบเครือญาติเขาเป็นยังไง มีกลุ่มกิจกรรมอะไรในชุมชนบ้าง การละเล่น กีฬา หรือแม้แต่ความหลากหลายทางวัฒนธรรมถ้ามีนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เรื่องสังคมอื่น ๆ เช่น การศึกษา แหล่งเรียนรู้ การดูแลสุขภาพ หรือว่าเขามีพวกกองทุนสวัสดิการอะไรไหม การช่วยเหลือกันในชุมชนเป็นยังไง
โห นี่ก็ละเอียดเหมือนกันนะครับ
ยังมีอีกค่ะ อีกส่วนที่สำคัญมาก ๆ ก็คือเรื่องการเมืองการปกครองในชุมชน
การเมืองการปกครองหมายถึงยังไงครับ
ก็เช่นว่าเขาเลือกผู้นำกันยังไง ผู้นำมีบทบาทแค่ไหน คนในชุมชนมีส่วนร่วมตัดสินใจเรื่องต่างๆ มากน้อยแค่ไหน โครงสร้างอำนาจเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคนกลุ่มต่างๆ หรือการรวมกลุ่มต่างๆอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือดูเรื่องอำนาจการตัดสินใจ การมีส่วนร่วม
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลย คือเรื่องสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศ
อันนี้เกี่ยวกับพวกทรัพยากรธรรมชาติ
ถูกต้องค่ะ สภาพดินน้ำอากาศเป็นยังไง มีการจัดการแหล่งน้ำไหม แม่น้ำลำคลอง ทะเล ป่าชายเลน มีสัตว์ มีพืชอะไรที่เป็นจุดเด่นหรือเป็นปัญหา แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด คือต้องรู้ด้วยว่าจริง ๆ แล้วชุมชนต้องการอะไร ความต้องการที่แท้จริงในด้านต่างๆ ของเขาคืออะไร
ครับผม
สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาประติดประต่อกันนะคะ มันจะทำให้เราเห็นภาพที่เรียกว่าทุนชุมชน
ทุนชุมชน
ใช่ค่ะ ซึ่งทุนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เงินนะคะ แต่รวมหมดเลยทั้งทุนมนุษย์ คือคน ความรู้ ทักษะ ทุนสังคม คือความสัมพันธ์ เครือข่าย ความร่วมมือ ทุนวัฒนธรรม คือพวกประเพณี ภูมิปัญญา แล้วก็ทุนทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งหมดนี้คือสินทรัพย์ที่แท้จริงที่ชุมชนมีอยู่ แล้วเป็นฐานสำคัญเลยค่ะในการพัฒนา
โอ้โห ฟังดูแล้วมันคือการทำความเข้าใจชีวิตทั้งหมดของชุมชนจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่มองเรื่องปากท้องหรือเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลย
ใช่ค่ะ เชื่อมกันหมดเลย ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าข้อมูลมันหลากหลายและละเอียดขนาดนี้คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะไปหาข้อมูลพวกนี้มาได้ยังไงบ้างครับ มีเทคนิควิธีการอะไรที่ใช้กันบ่อยๆ บ้าง
ค่ะ ก็มีหลายวิธีเลยนะครับ การเลือกใช้ก็จะขึ้นอยู่กับว่าคำถามที่เราอยากรู้คืออะไร ชุมชนเป็นแบบไหน แล้วเรามีทรัพยากรแค่ไหน สะดวกแบบไหน ประหยัดแบบไหนนะครับ อย่างแรกเลยที่เบสิกมากๆเลย คือการสังเกต
สังเกต
คือเข้าไปดูเฉยๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือการเข้าไปเฝ้าดู เฝ้าฟัง สังเกตพฤติกรรมหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง อาจจะแบบมีโครงสร้าง คือมีหัวข้อชัดเจนว่าจะดูอะไร หรือไม่มีโครงสร้างก็ได้ คือดูไปเรื่อยๆ ข้อดีคือเราเห็นภาพจริง แต่ก็ต้องระวังนิดนึงว่าการที่เราเข้าไปอยู่ตรงนั้น อาจจะทำให้พฤติกรรมคนที่นั่นเปลี่ยนไปบ้างก็ได้นะคะ
อืม จริงครับ
ต่อมาก็การสัมภาษณ์ อันนี้ก็สำคัญมาก คือการไปพูดคุยซักถามโดยตรงเลย อาจจะคุยตัวต่อตัวหรือคุยเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า Focus Group นะคะ
อ๋อ คุยเป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะ เลือกคนที่มีข้อมูลหลากหลาย มานั่งคุยแลกเปลี่ยนกัน อันนี้จะได้ข้อมูลเชิงลึก หรือมุมมองที่ต่างกันออกไป
ก็น่าสนใจดีครับ
อีกวิธีที่นิยมกันมากก็คือการใช้แบบสอบถาม
อ่า นี่คุ้นเคยกันดี
ใช่ค่ะ เตรียมคำถามไปเป็นชุดๆ แล้วให้คนตอบกรอกข้อมูล ข้อดีคือเก็บข้อมูลจากคนจำนวนมากได้ง่ายแล้วก็เร็ว แต่ข้อเสียคือคำถามต้องชัดเจนมากๆ ไม่งั้นอาจจะได้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนได้
ครับผม
แล้วก็มีการศึกษาจากเอกสารที่มีอยู่แล้ว พวกรายงานเก่าๆ ข้อมูลสถิติ แผนชุมชน หรือข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ แต่อันนี้ต้องเช็คดีๆนะคะว่าข้อมูลมันยังทันสมัยอยู่ไหมน่าเชื่อถือแค่ไหน
ใช่เลยครับ ข้อมูลเก่าไปก็อาจจะไม่ตรงกับปัจจุบันแล้ว
ถูกต้องค่ะ และอีกวิธีที่สำคัญมาก ๆ และช่วยสร้างการมีส่วนร่วมได้ดี คือการจัดเวทีประชาคม
เวทีประชาคม
ค่ะ คือการเชิญคนในชุมชน หรือตัวแทนจากกลุ่มต่างๆ มาประชุมร่วมกัน มาแลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์ความคิดเห็น แล้วก็อาจจะร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ หรือวางแผนพัฒนาชุมชนต่อไปเลย วิธีนี้มักจะใช้คำถามปลายเปิด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ลึกซึ้ง และทำให้คนรู้สึกเป็นเจ้าของกระบวนการด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วแต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับ การเลือกใช้คงต้องดูตามความเหมาะสมจริงๆ
ใช่ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะวิธีไหน ก็ต้องใช้ทั้งเวลาแรงงานพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ก็จริงส่วนหนึ่งค่ะ แต่ก็ไม่จำเป็นว่าต้องใช้วิธีที่ซับซ้อนหรือใช้ทรัพยากรเยอะเสมอไปนะคะ หัวใจสำคัญคือการเลือกวิธีที่เหมาะสมกับบริบทกับสถานการณ์ตอนนั้นมากกว่า อาจจะเริ่มง่ายๆ จากการใช้ข้อมูลที่มีอยู่แล้ว การพูดคุยแบบไม่เป็นทางการ หรือการสังเกตง่าย ๆ ก่อนก็ได้ แล้วค่อยๆพัฒนาไป
อ๋อครับ
สิ่งสำคัญกว่าคือการทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็พยายามให้คนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ครับผม แล้วพอเราได้ข้อมูลมาแล้ว ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม มันจบแค่นั้นเลยหรือว่าต้องทำอะไรต่อครับ
ยังค่ะ ยังไม่จบแค่นั้น พอได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยขั้นต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันคือการเอาข้อมูลมาจัดการ
จัดการยังไงครับ
ก็ต้องมาตรวจสอบความถูกต้องก่อนว่าข้อมูลที่ได้มามันจริงไหมมีอะไรแปลกๆ หรือขัดแย้งกันหรือเปล่า จากนั้นก็นำมาจำแนก จัดกลุ่ม จัดหมวดหมู่ข้อมูล แล้วก็ถึงขั้นตอนการวิเคราะห์ ตีความ สรุปผล แล้วก็นำเสนอให้คนอื่นเข้าใจง่าย ๆ อาจจะทำเป็นตาราง กราฟ แผนภูมิ แผนที่อะไรก็ว่าไปค่ะ
อ๋อ ต้องมีการวิเคราะห์สรุปผลด้วย
ใช่ค่ะ และกระบวนการวิเคราะห์นี่แหละค่ะ ที่จริง ๆ แล้วควรจะดึงคนในชุมชนเข้ามาร่วมด้วยมาก ๆ เลย
ให้ชุมชนมาวิเคราะห์ข้อมูลตัวเอง
ใช่ค่ะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน แล้วเขาก็จะรู้สึกเป็นเจ้าของข้อมูลนั้นจริง ๆ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพใหญ่นะคะ การที่ชุมชนได้ลงมือวิเคราะห์ข้อมูลของตัวเองเนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ร่วมกัน และนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้เลยค่ะ
เข้าใจละครับ ชัดเจนขึ้นมากเลย สรุปก็คือ การจะพัฒนาชุมชนให้มันได้ผลจริง ๆ เนี่ย มันต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจชุมชนนั้นอย่างลึกซึ้งก่อน ผ่านข้อมูลที่มันรอบด้าน ถูกต้อง แล้วก็เก็บมาด้วยวิธีที่มันเหมาะสมกับบริบทของเขาจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำทำตามกันไปหรือคิดเอาเอง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ข้อมูลก็เปรียบเหมือนกระจกเงานะคะ ที่ส่องให้เราเห็นทั้งจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส หรือข้อจำกัดต่างๆ ที่ชุมชนมีอยู่ หรือที่เราเรียกรวมๆว่าทุนนั่นแหละค่ะ ซึ่งการเห็นทุนที่แท้จริงนี่แหละ คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย ในการจะไปออกแบบการพัฒนาหรือโครงการต่างๆ ให้มันตอบโจทย์แล้วก็ยั่งยืนต่อไปค่ะ
ไปขบคิดกันต่อนะครับ คือเวลาที่เราไปอ่านรายงานการพัฒนาชุมชน หรืออ่านข้อเสนอโครงการอะไรต่างๆ เนี่ย ถ้าเราลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า เอ๊ะ ข้อมูลที่เขาใช้อ้างอิงในรายงานเนี่ยเขามีวิธีการเก็บรวบรวมมายังไงนะ การที่เราตั้งคำถามแบบนี้มันจะช่วยให้เราประเมินความน่าเชื่อถือ หรือว่าช่วยให้เราตีความข้อค้นพบ ข้อเสนอแนะในรายงานนั้นๆ ได้ดีขึ้น หรือแตกต่างไปจากเดิมที่เราแค่อ่านผ่านๆอย่างไรบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ